Welcome to ขอนแก่น เปิดคลิปมาก็พาพี่น้องเข้าป่าเข้าเขาค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวสวนสัตว์เมืองขอนแก่นค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเหล่าจอมยุทธทั้งหลายที่มาร่วมทริปกับเราในมื้อนี้ค่ะ
รู้รู้รู้โอ้ปลาใจอย่างนะโอ้มีเนื้อมากินบ่มีเนื้อแซ่บๆไม่กินบ่โอ้หิวหิว
และตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนเข้าสู่
ว้าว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 โอ้เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้บ่ชุบบ้าเฮ็ดได้บ่ที่ชุบบ้าเฮ็ดได้บ่นี่
ชะนีร้องยังไง หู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  หน้าคล้ายกันเลยว่ะ
บอกเลยว่าวันนี้นะคะ รับเป็นโชเฟอร์สาวขับรถพาเพื่อนเที่ยวทั่วราชอาณาจักรเขาสวนกวางค่ะทุกคน บอกเลยว่าความสวยยืนหนึ่งความเท่ยืนหนึ่งความเก๊กยืนหนึ่งแต่สำหรับเรื่องความปลอดภัยโตไผโตมันนะจ๊ะยกมือขึ้นมา bye bye โยกย้ายสะบัดส่งท้ายจากรถสิตกเขายามใดก็บ่รู้ค่ะ ขอนแก่นดินแดนเสรีคนหน้าตาดีมากองกันตรงนี้คือตลาดต้นตาลค่ะทุกคนมาฮอดขอนแก่นบ่มาเหยียบตลาดต้นตาลถือบ่มาบ่ถึงนะจ๊ะ นี่ละเนาะเขาว่าคนกำลังสิได้เกิด แต่มีผัวมาคุมกำเนิดก่อนเลยบ่ได้เกิดซ้ำท่ากันเด้อบักหลาน้อย และนี่คือจุดประสงค์หลักว่าเป็นหยังคืออยากมาตลาดต้นตาลเพราะอยากมาชิมร้านน้ำพี่อูจุนจ้า แต่มื้อนี้บรรยากาศมันช่างร้อนอบอ้าวซะเหลือเกินค่ะ ขออนุญาตจัดไอศครีมไปกับคุณลูกค่ะ คนละหนึ่งจอกไปเลยเพิ่งกินเข้าไป 30 นาทีที่แล้วค่ะทุกคน และอันนี้คือเพื่อนเราคนที่บอกว่า
ยังท้องแน่นอยู่เลย
จ้า สงสัยมันเป็นอายุเส้นเลือดใหญ่เนาะกระเพาะอาหารเธออยู่ไสจ้าหญิง และนี่คือคติประจำใจของสองสาวค่ะ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เฮากินข้าวแล้วเฮาต้องมากินหวานตบท้าย และเฮาจะบ่เอาอินซูลินไว้กับเฮาเพราะเฮาจะแบ่งให้ผู้ชายครึ่งหนึ่งค่ะ และสำหรับคลิปขอนแก่นมื้อนี้ขอลาไว้ส่ำนี้เจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณค่ะ